สวัสดีครับผม นายเจียรศักดิ์หอมอุดม ตำแหน่งช่างเทคนิคฟอร์ดขอนแก่นสหชัย สาขามิตรภาพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิสเตอร์ฟอร์ดดูแลรถ by ฟอร์ดขอนแก่นสหชัย รายการที่จะมาแนะนำการใช้รถยนต์ฟอร์ดของท่าน รวมถึงการบำรุงรักษารถยนต์ฟอร์ดของท่านให้มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ รู้ก่อนพังของเหลวในรถยนต์ควรเปลี่ยนตอนไหน ของเหลวในรถยนต์ควรเปลี่ยนตอนไหนดี ปกติการดูว่าเราจะต้องเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหรือของเหลวตอนไหน ส่วนมากจะมีอยู่ในคู่มือการรับประกันจากศูนย์บริการ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเปรียบเสมือนเป็นเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงเครื่องยนต์ให้ทำงาน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพื่อให้ช่วยยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ โดยทั่วไปจะกำหนดให้ถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อวิ่งถึงระยะเวลา หนึ่งหมื่น กิโลเมตรทุกๆหกเดือน ขึ้นอยู่กับการเลือกรับประกันน้ำมันเครื่อง ส่วนน้ำมันเกียร์ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติ รวมทั้งน้ำมันเฟืองท้ายนั้นจะทำการตรวจสอบทุกๆ สี่หมื่น กิโล และทำการเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กิโล การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์บ่อยจะช่วยให้น้ำมันเกียร์สะอาดมีประสิทธิภาพที่ดี น้ำยาหล่อเย็นจะช่วยให้จุดเดือดของน้ำที่ผสมน้ำยาหล่อเย็นสูงขึ้น ทำให้น้ำที่อยู่ในหม้อน้ำเดือดช้าลง แถมยังป้องกันการเกิดสนิมได้อีกด้วย ด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันครั้งแรก เราควรเปลี่ยนเมื่อรถวิ่งถึง แปดหมื่น กิโลเมตร จากนั้นตรวจสอบหรือทำการเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ครับผม วิธีการตรวจสอบน้ำมันเกียร์ ให้ดูว่าสภาพน้ำมันยังเหลืองใสหรือเป็นสีแดงหรือไม่ ถ้าใช่ก็แสดงว่าน้ำมันเกียร์ยังอยู่ในสภาพดี พร้อมใช้งานอยู่ แต่ถ้าผิดแปลกไปจากนี้ เช่น มีสีน้ำตาลหรือดำเข้ม นั่นหมายความว่าได้เวลาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้ว และถ้าฝืนใช้ต่อไป รถของคุณอาจเกิดปัญหาขึ้นมาได้ รีบนำรถเข้าศูนย์บริการ แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้เหมาะสมกับรถของคุณนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกควรเปลี่ยนถ่ายทุกๆหนึ่งปี กรณีที่รถที่ใช้งานน้อย หรือเปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตร เพื่อไล่ความชื้นที่ผสมอยู่ในน้ำมันเบรก เกิดจากการช่วยป้องกันการเกิดสนิมที่เกิดจากความชื้น เนื่องจากรถยนต์รุ่นใหม่ๆบางรุ่น จะไม่มีกำหนดการเปลี่ยนถ่าย แต่จะเป็นทำการตรวจสอบสภาพดูก่อน ถ้าสภาพของเหลวไม่ดีก็สมควรที่จะทำการเปลี่ยนทิ้งครับ น้ำยาหล่อเย็น ระยะเวลาในการถ่ายน้ำยาหล่อเย็นของรถแต่ละรุ่นนั้นแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพของเครื่องยนต์แต่ละรุ่น และน้ำยาที่ใช้ บางรุ่นกำหนดถ่ายน้ำมันหล่อเย็นอยู่ที่ สอง ปีต่อครั้ง หรือทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตร ในขณะที่รถบางรุ่นกำหนดระยะเวลาถ่ายน้ำมันหล่อเย็นไว้ทุกๆ หนึ่งแสน กิโลเมตร ถึง สองแสน กิโลเมตร เป็นต้น สิ่งที่ควรทำเป็นประจำคือหมั่นตรวจสอบน้ำยาหล่อเย็นทุกๆอาทิตย์ โดยสังเกตว่าน้ำในหม้อน้ำและหม้อพักน้ำยังอยู่ปริมาณที่ปกติไหม หรือลดลงจนผิดปกติ และมีรอยคราบน้ำเลอะเทอะไหม ถ้ามีต้องรีบนำเข้าศูนย์บริการทันทีครับผม สำหรับคลิปหน้าเราจะมีหัวข้ออะไรดีๆ มาแนะนำฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เรื่องฟอร์ดต้องยกให้เราดูแล เลือกฟอร์ดเลือกสหชัย สวัสดีครับ